ทางรอดสำหรับภิกขุไข้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไข้ผู้มีกำลังน้อยรูปใด ไม่ละจากธรรมห้าอย่าง เธอพึงหวังผลอันนี้ได้ คือเธอจักทำให้แจ้ง เจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงแล้วแลอยู่ ต่อกาลไม่นานเลย ธรรมห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ เป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงอยู่เป็นประจำ เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่เป็นประจำ มีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในกาย แล้วเห็นการเกิดดับในภายใน ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไข้ผู้มีกำลังน้อยรูปใด ไม่ละจากธรรมห้าอย่างเหล่านี้ เธอพึงหวังผลอันนี้ได้ คือเธอจักทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงแล้วแลอยู่ ต่อกาลไม่นานเลย.